เอายายเกดสิเอาไปเต็มมุมนี่พี่น้องพูนกันสิเก็บไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง
ไปตะมุมนี่แล้วเนาะ
เอฟ ซี พี่น้องฐานะซอยกันเด้อว่ามีจักจุ่มพี่น้องมึงแน่
นับเป็นยายเกดนะจ้า
มึงแน่พูน พูนพูน อุ้ย
เกิดมาข่อยกำลังเคยพ่อ
เกิดเลี้ยงแถวเง่าเป็นกิโลเลย
ข้างหลังผุนก็มี
อุ้ยพี่น้องเอ้ย เอาที่เว้าเป็นกิโลเว้าเล่นเด้อพี่น้อง อ่ะสวัสดีทักทายกันย่ำเช้าๆอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมปีหกเจ็ดหมายที่มาเมื่อนี้กะรอตามป่าย่างหน้าบ้านน้องเมกล่ะพี่น้อง ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้องรุ่นน้ำกันกับยายเกดเมื่อนี้สิมันเฮ็ดหยังพี่น้อง
สวัสดีค่ะวันนี้กับผ้าเขาปลาหาเห็ดคือเก่าเนาะพี่น้องแต่ว่ามาตามเห็ดเผิงขมคือเก่าเนาะพญายเหลี่ยม
ตามเฮ็ดผึ่งขมขาลายว่าสิไปไม้ป่าบันสังหอมบรรยากาศบ่คือพี่น้อง มันเป็นอึมครึมเป็นฝนตกเส้นทางไปยากเนาะ
จ้า
อ่ะหาปลาน้องเมกนี่รับพี่น้องดูน้ำกันคือเก่าสิมานบ่แต่ตอนนี้ยายเกดเจอแล้วพุ่น เป็นเห็ดหยัง
เห็ดเผิงหนาหอ
เพิงนาฮออุ้ยดอกกำลังขึ้นใหม่งามๆเลยพี่น้องพุ่นอ๋อช็อตแรกแห่งมานของเสาร์วันที่ยี่สิบสองพี่น้องเป็นเพิงนาฮอมื้อนี้
เผิงหนาหอจ้า
ลักษณะนี่จังสีคือบ่โดนเห็ดละโงกสิเกิดเด้อพี่น้องมานี่
เห็ดละโงกโพ พี่
เห็ดเพิงนาฮอเกิดเนี่ยละโงกบ่อยู่แท้
ปุ้ยพี่น้อง
เอา เงาเดียวเต็มกำเลยพี่น้อง ข้างหลังยายเกดพุ่นก็มี
เฮ้ย นี่บ่
พุ่น เออแถวนั้นล่ะเห็นบ่
เห็นเห็น
จักดอก
ดอกหนึ่ง
นะจูมขึ้นไหมพี่น้อง
อืม
ปานนี้เขาเจ้าเคลียร์ไปก่อนเนี่ยกากลางคืนเพิ่นเคลียร์ไปแล้ว
ตากลางคืนจ้ะ
มีแต่จูมขึ้นใหม่ๆปุ้ยดอกหน่อยเพิ่นคือหลายแต่ยายเกดนี่น้อยๆพี่น้องนี่
มึงแน่พี่ยังมา
นี่
อุ้ย
น้อยๆเต็มอยู่นี่
เต็มป้วย
พี่ก็แม่นพี่ ตัวนี้เอาบ่
อุ้ยเอาละเนาะปุ่น
ฮะ ฮะตุ่นน้ำกันยาวๆพี่น้องมานี่พอกันบรรยากาศอึมครึม ฝนย่อยคือเก่าล่ะพี่น้องตกดีแห้งช่วงนี้จังว่าเฮ็ดเกิดดี บ้าน เอฟ ซี พี่น้องทั้งใดกะ บ่ท่านตกกะรอบ่โดนดอกพี่น้องฮอดฤดูกาลเพิ่นแหละเดี๋ยวก็ตก พอจักดอกทั้งนั้น
นี่นี่ดอกหนึ่ง
ดอกนึงอย่างสวย
หน่อขาแม่
โอ้
โอ้
มันมาเนี่ยเตรียมกระตามาสามหน่วยมื้อนี้แดงย่างก็เกิดตัวนี้
มันเป็นตัวนี้บ่สิออกต่อ
อืม
เป็นได้จูม
เป็นเห็ดแดงหนาแดงย่างพี่น้อง
เป็นได้จูมสิเนาะ
อืมตัวนี้ขมขาไล่พี่น้องมานี่
คนละสีกับหมู่ว่านเด้อ
อืมคนละปลาเด้
แม่นจ้ะ
หมู่บ้านสิเป็นปลาขะย่อมเพิ่นสิออกสีเหลืองๆพี่น้อง
พี่อีก
แต่ออกตามปลาย่างหน้าเพิ่นอยาก
ดำๆเนาะ
ดำๆแน่ อู้เห็นแต่หัวโผล่ขึ้นแม่นได้ผุนสองดอก
โอ้ยแม่นละเนาะ
แม่นบ่
แม่นแม่น แม่นบ่นี่โอ้ยนี่เด้
นั่นแม่น เอา
เอาพี่น้องหมานเราเด้อจ้าเห็นบ่
หมานหลากหลายเฮ็ดพี่น้องมื้อนี้
มีแต่จูม
อืม
เอา
เอาบ่เห็นบ่
บ่ข่อยเห็นพูน
เอา กล้องเห็นตัวนี้ได้ว่างั้น
บ่โอ้ข่อยเห็นตัวพุ่นเด้พ่อใหญ่อุ้ยขาเพิ่น
นั่น โอ้ดอกหนึ่งพี่น้องพูดเห็นแต่หัวเพิ่นโผล่ใบตองเพิ่น เอานี่
เอาเลยเนาะ
เอาเลย
โอ้กล่องข่อยนี่
แน่นอนเนาะอุ้ยขาอวบแม่ง
แน่นอนเลย
ฮะความหมันกันสิหลากหลายคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้ละโงกก็เริ่มโผล่แล้วพี่น้องแต่เป็นดอกจิ๋ว เดี๋ยวก็พอหมู่ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะพ่อเดี๋ยวค่ะพ่อ
สัญญาณที่ละนี่ปีนั้นพวกเฮาเก็บหมู่ลอยดอกแถวนี้ได้เนาะ
นี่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 แม่นเด้อ
อ๋อมาหมานแดงย่างเด้อบาดนี่
อืม น้ำเห็ดเผิงกลมบ่ได้เห็ดแดงเนี่ย
น้ำเฮ็ดหนึ่งพอเฮ็ดหนึ่งพอเฮ็ดหยังก็เอาละพี่น้อง
โอ้ยเอาละเนาะงามปานนี่
ตัวนี้แดงย่าง ดอกนึง
โอ้
มันแดงย่างสิเริ่มเกิดป่ะบาดนี้
เอาบ่เกิดจังไดเก็บปานนี้
เก็บป่านนี้เนาะ
โอ้เก็บปานนี้
เกิดกะคักได้นี่
เกิดไปคักแล้วนี่
พอแดงย่างมุดปากคาเลยบาด จักดอกทั้งนั้น
แถวพุ่นอีก
ดอกเพลอเลยดอกนี่
นะฮะ
โอ้ อ๋อมึงเนี่ยพี่น้องจุ่มงามๆเลยผมขาลายบาดนี้
อืม อุ้ย
นี่ละแนวตามหา
นี่พ่อใหญ่เหลี่ยมไปล่ะ
จีหน่อยป่ะ
อืมมึงไงพี่
เออเพิ่นกำลังเกิดใหม่เอาเลย
นี่
เฮ้ยดอกนี่ฝันกันอยู่บาดนี้เป็นเงาเลยพี่น้อง
สี่ อุ้ยมึงนี่จ้ะ
โอ้ แกงแสบแต่เด้อนี่อีกจุ่มนึง
เขาทาอยู่ตัวละตามเพิ่น
อีกดอกนึง จุ่มขึ้นใหม่
พี่
นี่ที่แรกเห็นดอกนี่นี่
บ่
เออถ้าบ่พอดอกใหญ่นี่บ่เห็นเด้อจุ่มเพิ่น
โอ้ยพี่น้องเลยค่ะ
ถือกับอากาศครึมๆแน่เนาะ
จ้า
พุ่นต่อหน้าพุ่นก็แม่นเนาะ
แม่นจ้ะ
อีกจุ่มนึงพี่น้อง
พุ่น
จุ่มขึ้นใหม่เพิ่นพี่
อุ้ย
ยายเกดลวงใส่ดอกใหญ่เพิ่น พี่เพลอเลยพี่น้องง่าแม่งพุ่น
งามแล้วเนาะพุ่น
ถ้าพอหมูใหญ่เพิ่นได้เร็วได้เห็ดตัวนี้
ได้เร็ว
พี่หมานขาลายนี่ล่ะยายเกดบานี่พอแรงเพิ่นอีกแล้ว
อือ เอาตัวนี้ละพุ่น
โอ้มีแต่ขางามๆ
พุ่น นี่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 
ก็สิฟ้าวตามมองหยังพี่น้องเพิ่นเฒ่าเร็วเฮ็ดตัวนี้
คนเต่าเร็วจ้า
บ่เกินสองสามมื้อเฒ่าอยู่ แล้วก็รออีกโดนกว่าสิเกิดอีกพี่น้องก็ทักทายมาหลายหลายเฮ็ดผึ่งผมขาลายเมื่อคืนนี้
นี่ทีละ
ขอความบางอันกับบ่ทันได้ตอบขออภัยเด้อพี่น้องยากแห้งเมื่อคืนนี้ มีแต่จุ่มๆอีกดอกนึง
สองตัวนี้
สองบ่ติดกันเนาะจุ่มขึ้นไม้เพิ่น เปิดใบตองออก ปาดเพิ่งเขาค้าข้าวมาคืองามแถวบ้านนี่ อู้อยากพอเป็นห้มู่เด้เนาะ
โอ ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องพ่อแม่
เฮ็ดงามๆนี่ เอฟ ซี พี่น้องก็สนใจแต่มันบ่หลายเด้อพี่น้องเฮ็ดตัวนี้ นั่น เพิ่งเขา
ให้ยายเกด ให้ยายเกดแกงกินซะเนาะ โอ้ยข้อรถหย่องว่างามข้อรถจ่อย
นั่น อีกจุ่มนึงงามๆเลย
เนาะ
อู้หมองเคยเก็บออกใครอยู่เนาะ
ออกให้อยู่เนาะ ปีกายเป็นหยัง
เอาจุ่มงามๆเลยพี่น้อง
อืม
นี่ตามหาตัวนี้ละงามแห้งอีกจุ่มหนึง โอ้ยเนาะ
อู้ปาดดอกลายเสียดาย
ปวกโพ่นปวกขาวพี่น้อง
โอ้ย
บางหันพอเขาเจ้าเก็บเต็มสองกระตาคุณ
อุ้ย
เขาพอคือพอจักดอกเลย
พ่อหา
หา หาหกดอก
อ๋อคือขาหน้าคุณก็เจ้าแมนเฮ็ดอยู่บ่
อืมเห็ดปวกโพ่น <laughs> ปวกโพ่นปวกขาวปูนุ้ย
อุ้ย อุ้ย
พอเต็มโพ่นมึงได้เนาะ
สองดอก
มืออื่นโพหลายบ่จักเนาะ
แมน
นั่น <laughs> พ่นข้างๆเอาไปสองตา
ความใส่
ยังไรยายเกด
พ่อใหญ่เหลี่ยมพ่อใหญ่เหลี่ยม
เป็นยังโอ้ยพี่น้องอุ้ย ตายแล้วเป็นดินๆเลยบัดนี้คนพอเฮ็ด คนพอเฮ็ดเป็นดินๆเลยพี่น้อง
อุ้ยพี่น้องพี่น้อง
แล้วโงกขาวนี่คือเกิดคักเกิดแน่แท้บานี่ พาด มึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ยอุ้ย
เจ้าพ่อพรน้ำไข่บ่
มึงเนี่ยหอยฟ้อนบ่ได้มึงเนี่ย มึงเนี่ย
นี่
อุ้ยหันใจบุทัวทองเลยพี่น้องบานี่มึงเนี่ยมึงเนี่ย คือโพดคือคักแท้บานี่
นั่นที่แรกคนนี้มาเห็น้บานยังมา
โอ ย ที่แรกเห็นตัวนี้บ่
แม่น
นี่ที่แรกเพิ่นเห็นบานพี่น้องนี่ยายเกดแนมเห็นบานเพิ่นเลยเขามาเบิง มึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่บานที่แรกเพิ่นว่าพ่อบานอยู่หาหกบานเพิ่นว่า เขามาข้าวเดียวเสียงห้องมานี่ มึงเนี่ย มอยห้องจังได๋ล่ะพี่น้องมึงเนี่ยพุ่น อุ้ย เอาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนยายเกดจังเก็บ โพดโพอลังการขนาดพี่น้องป้าบ้านน้องแมกเด้อพี่น้องนี่ มึงเนี่ย
เรื่องงานอยู่นี่ละ
อุ้ยเป็นเฮ็ดละโงกขาว มึงแน่มึงแน่ อุ้ย จักสิบรรยายจังได มึงแน่อุ้ย พูดแม่นเบิดพูด พูด แจ่มบ่ยายเกด
เดี๋ยวสุดยอด
มึงแน่อุ้ยพี่น้องเอ้ยสะออนหลาย เลี้ยงแถวไว้ว่ามัน แถวตอนเลี้ยงหนึ่งเลยบาทนี่พี่ พี่ พี่เอาหน้าเบิ่งจักจูมมันคือขากแท้
โอ้น่ะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นนับ
พี่ยายเกดสิเอาไปเต็มมุมนี่พี่น้องพูนกันสิเก็บไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง
ไปตะมุมนี่แล้วเนาะ
เอฟ ซี พี่น้องฐานะซอยกันเด้อว่ามีจักจูมพี่น้องมึงแน่ มึงแน่พูน
นับให้ยายเกดเนี่ยจ้า
ปูนปูน อุ้ย
เกิดมาข่อยกำลังเคยพ่อ
เกิดเลี้ยงแถวเงาเป็นกิโลเลย
ข้างหลังพุ่นก็มี
อุ้ยพี่น้องเลย เอาที่ว่าเป็นกิโลเบาเหรียญเด้อพี่น้อง เลี้ยงแถวเงาประมาณหาเมตร พูนเอาลุยบาน
เฮ้ย ลุยแล้วเนาะ
หมานขากหมานแน่อีกแล้วใจเย็นๆได้เจ็ดเอาสวยๆ
บ่แม่น เอาสวยๆเนาะ
เออเอาสวยๆบ่ต้องเปล่า
เอาสวยๆคือคนเก็บนี่ละ
อืม สวยคัก
สวยกะสวยไปเบิดพี่น้องโอ้ย
พูด เฮ้ย เอาเข้าไปบานนี่
ไปทางพุ่นไปยังเจ้า
เดี๋ยวเปลี่ยนมุม
เนาะเอาพี่คนเด้อ
คนท้ายมามุมนี่บานนี่ เอฟ ซี พี่น้องซอยกันนับเด้อพี่น้องเฮ็ดอันละโงกหมูนี่ที่มีจักจูมจักดอก
หนึ่งสองห้า
ยายเกดบ่ต้องนับก็ได้ให้ เอฟ ซีเพิ่นนับ
บ่อีที่นัดเนาะ
อืม
อุ้ยตัวนี้ยังกิน
อุ้ยแต่ละจูมพี่น้องเลย
อุ้ย
สะอ่อนหลายคนเห็นเพิ่นจนสั่น
พี่น้อง
ห้องครับดง ว่ามันพ่อหยังว่างั้น มึงแน่พี่ สะอ่อนหลายพี่น้อง
ตาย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  เกิดมาเกิดมา
พอละโงกหมูใหญ่
โอ้ยขอที่แรกขอยเห็นบานที่เราพ่อใหญ่บัด
ยังเป็นหมูใหญ่คักแต่นอ
เนี่ยมาจะได้ขอยเป็นซ้ายอยู่
โอ้ยไฟมาเห็นหนึ่งหัวใจเต้นเลยเด้อพี่น้องมึงเนี่ย
ปาดข่อยว่า โอ้ย
มึงเนี่ย
ตึกตักเดือดแล้วหัวใจ
ธรรมชาติสุดยอดเลยพี่น้อง
เฮ้ยพี่น้องเลย
พูด ว่าแล้วยังวะ
มันถ่ายยายเกียรติที่ละนี่
ฝนเพิ่นเลงเขาเลงเขาละโงกที่ขึ้น
ก็เบาอยู่ว่าเฮ็ดเพิ่งหนาหัวออกเนาะ
อืม ไอเฮ็ดเพิ่งนาฮอก็เกิดและเฮ็ดไอเพิ่งขาลายนี่ก็เริ่มยุบ เฮ็ดละโงกสิตามมายังวะ
แมน ที่ไปใส่ได้
มึงเนี่ยพี่น้อง
โอ้ย
เต็มแล้วกระตานี่เฮ็ดหมูเดียวนี่
คุบ คุบเข้าใส่กัน
เอ้าบ่ต้องฟ้าวไว้เกต <laughs> อุ้ย
อือหอม พี่น้อ
จูมยากแข้งพี่น้องเบิ่งแน่จูมนี่เอากำปั้นเทียบเบิ่งยายเกต
ง ปวดปวด หูใหญ่กว่ากระปั่นข่อย
พูนใหญ่กว่ากำปั้นยายเกต
เฮ้ย
เฮ้ยคักแน่
โอ้
พูน
ย
เอ้า
มาเด้อจ้า
ใครเห็นหมอห้องก็จักสิว่าจังไดล่ะพี่น้อง
ห้องบ่ห้องซื้อๆได้ฟอนพร้อมได้นี่
เอาเอฟซีพี่น้องที่เคยเก็บเห็ดถ้าเห็นซะอีกคันเห็นจังสี่ที่เป็นจังไดพี่น้อง คันเห็นจังสี่ที่ที่ห้องหรือว่าที่สั่น
คอยสิเต็ด
<laughs> หรือว่าสีฟอนมึงเนี่ย
เฮ้ย พี่น้องเอ้ย
ปวดโคบักโม่บักแตงบักแข่งบักเกลือพี่น้อง
เกิดมากกำลังเคยพอ
เกิดคาแข้ง อุ้ย รอบแรกของปีเลยที่พ่อหมูใหญ่คักปานนี่
แมน
ไปบันทางหอมบางหันกับพ่อหมูละสี่หาดอกเนาะ
สี่สี่หาดอกจ้า
นี่มันก็โพดดอกพี่น้องเต็มกระตาและหมูนี่ โพด
อืม
โพดโพ โพดโพอลังการ อุ้ย บ่จักสิอุ้ยจังไดล่ะล่ะ ขาดแข้งพี่น้องเอาเป็นกล่องยาวๆเด้อพี่น้องเพื่อให้พี่น้องได้รับชมความหลากหลาย
เดี๋ยวเด้อเศร้ามีแห้งก่อน
อ่าคลิปคนส่องป่าเป็นคลิปมือต่อมือพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมปีหกเจ็ดพี่น้อง หมายที่เก็บอยู่ตอนนี้ก็เป็นป่าน้องเมฆที่แรกนั้น
เอาตาลมาให้แน่
ตามแดงคาไล่เอ้ยตามเฮ็ดผึ่งคาไล่พี่น้อง
บ่ เออ
ตามไปตามมามาเจอเอาเฮ็ดละโงกบานี่
อืม อุ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยกูเขาใส่ก่อน
เอาเอาคักๆเต็มไปแล้วพี่น้องล้นกระตาแล้วเอาดอกบานใส่อีกตาบานี่ เอามึงภาพมุมไกลน้ำพี่น้อง พู
เฮ้ย
ตานี่เต็มแล้วเด้อพี่น้องนี่ เต็มเป็นทีเรียบร้อยแล้ว
ปวดพ่อบักโม่บักเตียง
เอาคักๆเจ๊เกตสมกับยางหา
โอ้ย รวมก็ข่อย
จมว่าอยากพ่ออยากพ่อพ่อแล้วบานี่
พอแล้วก็เอาตัวเนาะ
อืม โอ้
จัดตัว
เอาเอามุมไกลน้ำเด้อพี่น้อง ได้ข้านใส่เลยคนเก็บก็ได้
อุ้ย
เอาพี่ดอกนึง อ่ะมันมีการตัดต่อพี่น้องช็อตนี่เป็นช็อตยาวๆเอา
ญี่ปุ่นอีกสองจุ่ม
ตัดช็อตนอกบานี่ตัดมาผีสองจุ่ม
จ้า พี่น้อง
ลงมาผีคือจุ่มมาใหญ่ปานไหนเนาะ
แม่นเป็นบตีนโพน
อืม ในตีนโพ่นมองหันโพดโป้พี่น้องเอ้ยนะหูจักเบิดอยู่เนาะ
อุ้ย เบิดแล้วเนา
<laughs> โอ้ยเก็บคักเก็บแน่พี่น้องเลย เอาจัดเลี้ยงดีๆบาดนี่หมานคักเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดขมขาลายกับหมานคักอยู่ โอ้ย เอาสิได้จัดเลี้ยงใหม่เด้อพี่น้องบาดนี้
เลี้ยงไหมเอาตัวหน่อยลงก่อน
อืม
เอ้ย
อุ้ย
เอ
ม่วนหลาย้
ย
มึงแน่ยายเกดอันเก็บออกจากกระตาพี่น้องเตรียมสิเลี้ยงใหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเศร้าเศร้าเอ็ดเศร้าสองเศร้าสามเศร้าสี่เศร้าห้าโอ้สามสิบเนาะ
สามสิบกว่าดอกเนาะ
แม่น
มึงแน่โอ้ยโผดโผพี่น้องเลยตาสะอ่อนแห้ง อ่ะให้ยาเกตเก็บใส่ตาแล้วก็ลุ้นน้ำกันต่อพี่น้อง
อีหยังสีขาว
เอาตัวนี้ไข่เพิ่นพี่น้องมืออื่นนี่โพแซวแท้
โอ้ยพี่น้อง โอ้ยไข่หน่อยไรยังปอกไก่มันสิใหญ่บ่
บ่ใหญ่
ทางมัน
อืม
โอ้ยพี่น้องค่ะ
ถ้าเป็นไข่ละโงกขาว
โง่ขาวจ้า นั่น
อืมละโงกขาว มืออื่นนี่โพแซวและละโงกเนาะพออีกเนาะละโงกเนาะ
โอ้ยมองข่อยเคยเอาไปนี่เรื่อง
เอาละโงกขาวเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องบ้านนี้ พอสิตามขมขาลาย
โคตร
เก็บละโงกก่อนค่อยไปตามเนาะ
จ้า
สี่แม่นบ่
สี่
เอามาเอาด้วยพี่
เฮ้ยหมดแดงหมดแดงหมดแดง
เอาหมดนั่งหมดแดงบาน
โอ้หัวหัวเต็มเลย
เอา เอฟ ซี พี่น้องกระทักทายเขามาขมขาลายหลายหลายพี่น้องมาพอละโงกบานนี้ มากันตามละโงกก่อนค่อยสิตามขมขาลายพี่น้อง
เป็นเหลี่ยม
มือ มืออื่นนี่บ่มีเด้อพี่น้องเฮ็ดขมขาลายเพิ่นเริ่มอันนี้แล้วล่ะก็ได้ก็สิได้แต่มื้อนี้ล่ะ
แม่นจ้ะ เดี๋ยวเด้อ
มืออื่นก็สิเป็นตามละโงกนี่มดเขานี้ได้อยู่
มันตัวนี้เนาะ
เออขังขังเทิงนั่นนั่นต้นอีกแล้ว
ต้นหัว
ทั้งหัวทั้งมดแดง โอ้ยตาสะอ่อนแน่พี่น้อง
กัดอยู่หันแล้วเด้อเอาก่อน
เอา พี่
เฮ้ยอีหยังนี่ ยังไงปะไง
จุ๋มมันบอกใครบอก
บ่ ไปหา
หาเหงา
หาเหงาเพิ่น
เฮ้
พี่น้องมึงแหน่
ย
มาโพดมาโพดเถอะจ้า
ตรงนี้พี่น้องมานคักมือนี่
นี่
นั่น
นั่น
เอา
เอ้ย พ่อใหญ่เหลี่ยมเอ้ยมาเอาหมดออกซอยข่อยนี่เด้อ
ดูดเลยเนาะ อีกแล้ว ขมคาไล่ก็เริ่มบางเนาะ
จ้า
คนหลายอย่างเด้อพี่น้องมื้อนี้คนส่องป่าปล่อยคลิปก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเต็มป่าเลยตอนนี้คน
อืม
จุงงามๆ เอา ดอกหนึงงามๆพี่น้อง ตามเฮ็ดขาลายละบัดนี้
โอ้พี่
มาไม้เก่าหมู่บ้านเด้อพี่น้องบัดนี้ เริ่มบานเนาะ
เริ่มบานแล้วจ้า
กำลังบานงะ
พี่อีก
เอามุมสูง
<laughs>
อีกดอกนึง หมู่บ้านหน้าจูมคักเนาะ
แม่นจ้ะ
มื่นเถาได้พวกนี่
มืออื่นบ่น้ำก็ได้
สองเนาะ
จ้า
สองจูมพี่น้องเนาะ
เมื่อวานวามที่เอาบ่เบิด
โอ้ยเมื่อวานนี่หลายคักเมื่อวานนี่
มื้อนี้รถไหล
อืมมื่อนี้คนเต็มบอกว่าไม้ใดพี่น้องตามไปมาพ่อฟาร์มเพิ่นอีกแล้วพี่น้องบ้านนี่
พอฟาร์มแล้วจ้า
พ่อฟาร์มเฮ็ดขมคาไล่แล้วบ้านนี้ พี่ดอกนึง
เกิดลากกับปานนั้นเนาะ
เออเกิดลาดถึงก็มีฝนฝนตกหลาย ตกทุกมือทุกมือเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง ปุ่นฝากตาใจเกตปุ่น
แม่นเบิดสิ
อุ้ยดอกนี่เนาะ เสียดายพี่น้องขึ้นล่า ใหญ่คักเอ้า ไว้เป็นเสือ
นี่จ้า
นี่ลักษณะดอกบานบนพี่น้อง
อุ้ยบานยังแข็งอยู่เด้อพ่อใหญ่
อืมบานแข็ง กำลังบานงะล่ะ
อุ้ยหมู่บ้านก็มาบ่ฮอด
มันเต็มตาเด้เมื่อวาน
แม่นจ้ะ
ปุ่น แมนเบิดพี่น้องปุ่น
เต็มเลยพุ่น
เลือกเอาดอกพอได้
ได้อยู่จ้าตัวนี้
นี่คือได้อยู่ซ้ำนี่
อืมตัวนึง
พี่
โอ้เห็ดอุโปะเลย
บานงะ
เมื่อวานจุ่มดีจัง
อืม เมื่อวานกำลังจูมที่ละนี่
อืม
อู้แต่สีดายเนาะเถาเนาะ
เงาเนี่ยเราพอได้พุ่นฝากไปพุ่นได้อยู่
พูดทั้งพุ่นได้อยู่พุ่นฮะมุนเขามา
มันแล้วก็เอะ
พูดดอกงามแห้ง
อืม
เกิดคักพี่น้องเฮ็ดคมค่าลายปีนี้
พอดีเลย
คักปานนั้นก็ยังบ่ถูคนอยู่
<laughs>
ลงลำหวยบางหันโอ้ยว่ามันเอาบุญบังไฟ
โหดเนาะโอ้ตัวนี้บ่ได้นิ่ม เป็นเสื้อ
มาหลายๆแล้วก็บ่ได้เฮ็ดอย่าว่าคนส่องปลาตัวเด้อพี่น้อง
<laughs>
พุ่นเฮียเกดดอกนึง
ไหน
นั่นดิ
โอ้
เห็นบ่
เจ้าคือตาดีแท้
อีกสองดอก
คอยเห็นตัวนี้ <laughs> โอ้ ขาเพิ่น ผมบ่เห็นได้ตัวนี้วังหัน
ไม่เห็นสิ
เฮ้อ
สามดอกพี่น้อง
นับมือไปได้นี่ <laughs> มืออื่น
อืม บานเร็ว
มืออื่นบ่ตามก็ได้
อืมมือมาตามกระไดเพิ่นเถาเร็วเฮ็ดตัวนี้
อุ้ยขา
เมื่อวานจุ่มงามๆมื้อนี้เริ่มบานงะเอาไปเถอะพี่ ฮะเริ่มบานงะแต่ยังโอเคอยู่พี่น้อง
อืม โอเคอยู่จ้าอุ้ยขา
แกงเขา
มันเลี้ยวแท้
มันเกิดตามดงดิ
บ่บ่คือขาหมู่ว่านเนาะ
เมื่อวานมันเกิดในเดิน เกิดในเดินเป็นสีดอกอวบดอกมก
โอ
อ้าวอุ้ย้ขา ขายาวเป็นฟุตเลยบานบานงามอยู่
ห้ามอยู่มันทอผู้เก็บดอก
อืมจักดอกอยู่ทั้งนั้น
หนึ่งสอง
ออกมาลงตรงเต็งเก็บบ่เท่าเด้กับมันคือเก่าล่ะ
เต็มตาคือเก่าเนาะ
อืมคนดอกนึงพี่น้อง
แฟน
อืม เจ้านี่มันหกทีละ
อืม
เอาจูมงามแห้ง
อยู่พี่บ้าน
อืม
โอ้
ข้าอยู่ได้ละพอเหลืออยู่เนาะแต่เป็นโมบ่ใหญ่คือเมื่อวานปานใด
จ้า จ้า หวด โอ้
โอ้ขายางงามเลยพี่น้อง
คนยิก
ผลจุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่งพี่น้อง
อืมเริ่มขาอวบขึ้นไป
อีกจุ่มหนึ่ง
ตัว
อีกจุ่มหนึ่ง
หาอยากแห้ง
อีกสองจุ่ม อืมจุ่มงามๆอย่างสิ เมื่อวานน่ามีแต่จุ่ม
แม่น อันนี้ปวกจะกิน
เริ่มบานงะ
แม่นจ้ะ
ทั้งคนผัดจูมอยู่เนาะ
โจมอยู่
ทางนี้ลายดอกอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ
เห็นอยู่ว่าจูมหน่อยก่อน
โอ้ โอ้บังเนาะ
อืมอ่านั่นดอกนะ อ่าไล่ดอกอยู่ตัวนี้
หลายอยู่เด้พี่ พี่อีก เฉพาะจังซี่มันก็ได้เร็วอยู่เด้เนาะ
อืม เขาเอาไปสอบปุ๋ยหนึ่งเลยเนาะดอกนึง
โอ้ขา
เริ่มบานพี่น้อง ดอกนึง เมื่อวานก็หาบ่ทั่วเนาะ
บ่ทั่วหมู่ว่าน
อืมเพิ่นเป็นจุ่มหน่อยนำล่ะพี่น้องเพิ่นสิใหญ่เร็วเฮ็ดตัวนี้ แต่ว่ามื้ออื่นนี่บ่ต้องตาม
บ่บ่
มื้ออื่นนี่เฒ่าเบิด ฮะจุ่มก็มีอยู่แต่ว่าสิหน่อย
จุ่มหนึง
นี่จุ่มนึง
หมู่ว่านน้ำไปจุ่มดอก
อืม
ได้ดอกหนึง
สองเนาะ
ตัวนี้บ่ได้
บ่ได้บ่ไม่หลายอยู่ตัว
ไหน
พี่ฟังทั้งพี่
บ่เห็น พี่อีก
งามอยู่ตัวนี้
งามจ้าสอง
สองตัว ฮะพี่ดอกนึง คันพ่อเป็นโมเพิ่นกับได้เร็วอยู่พี่น้องแม่นเบิดเอารถนี่
พี่อีก พี่จ้า พี่อีก <laughs> ยาวเลยเนาะ
อืม เอาอีกดอกนึง พูดดอกหนึ่งเห็นบ่
เฮ้
เอาเอาเบิ้งเห็นบ่
<laughs>
เอาเบิ้ง
โอ้
เห็นแล้วบ่
นี่บ่
เออ อ่ะอีกดอกนึง
โอ้ขา
ฮะหลังจากเฮ็ดตัวนี้ยกไปไหว้ไปรุ่นละโงกต่อพี่น้องมานี่ แดงซี่ดอกแหลกของมือ ดอกนี้มักยางงาม
โอ้ยเนาะ
ขึ้นมาป่าบนมาพอแดงซี่พี่น้อง
โอ้
เหลือพี่น้องเพิ่นเก็บก่อนมืออื่นนี่คักแล้วเนาะละโงกเนาะ
โอ้ยคักคักคัก
มืออื่นนี่โพเบิดละพี่น้องมองได้ก็ได้มองได้เคยเก็บ
เนี่ย
พูน อุ้ยสะอ่อนเด้
สองงู
เอาแดงข้ามก็เกิดบาดนี่
เอาเกิดสารพัดเลย
เอาสารพัดเฮ็ดได้สิเกิดบาดนี่
พกไว้ก่อน
อะว่าแต่เถียงมาบรรยากาศฝ่าฝนนี่ ทุกมือเลยพี่น้อง เริ่มมาแล้ว ก็พอดีครับ สิได้กลับบ้านแล้วพี่น้องบ้านนี้ ยอดมันกับมันสุดยอดนะยายเกต
โอ้ย
<laughs>
มีพี่กายห่อในหนีแล้วพะไง
เออ มืออื่นมาจับสิเกิดแถวนี่
นอ
อืม เอายอดได้ยอดมันสุดยอดพี่น้องมือนี้
เดี๋ยวให้ซองกันเด้อ
อ่ะพี่น้องสำหรับผลงานการเดินทางเสาร์วันที่ยี่สิบสองในน้อยยายเกต
แม่นจ้า
ยี่สิบสองพฤษภาคมปีหกเจ็ดพี่น้อง ปีนี้เฮ็ดเพิ่นมาซาแต่ว่าแต่ละหมู่เนี่ยอลังการแฮงเนาะ
สุดยอดเลย
บ่ว่าสิเป็นเฮ็ดหยัง เฮ็ดผึ่งคาไล่ขมคาไล่เมื่อวานนี่ก็ปุ้ยอลังการคักมื้อนี้บ่ปานใดพี่น้อง เพราะว่า เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นก็มาหลายหลาย กับแบ่งเฉลี่ยกันไปก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องได้กระตาหนึงอยู่ นี่เป็นแดไอเป็นขมคาไล่หรือว่าผึ่งหวายล่ะพี่น้อง ส่วนเห็ดละโงกนี่พ่อสองหมู่เนาะ
เอ้
แต่ว่าหมู่แรกนั่นพี่น้องเอ้ยยายเกดจนได้ฝ่อนโพดโพแห้ง
ย
เลี้ยงแถวสาบลาบแถวตอนเลี้ยงหนึ่งเลยพี่น้องคักแห้ง เอาดอกบานเพิ่นก็ได้บ่หน่อยเด้อพี่น้องปูน
เกือบสิบดอกอยู่จ้ะ
อืม เอานี่ละจังว่ามันจนได้หาของแท้พี่น้องบานนี้ สามกระตากระตาที่สามเป็นเฮ็ดบาน ถือว่ามันสุดยอดอยู่พี่น้องมื้อนี้ อ่าหลังจากนี้ก็ อยู่บ่ได้ดอกพี่น้องเริ่มที่ลงเม็ดละ ตกดีคักฝนบ้าน เอฟ ซี พี่น้องทางไหนบ่ทันตกก็เอิ้นไปเด้อพี่น้อง เกิดนี่ล่ะก็เฮ็ดสิเกิดดีเนาะ
แม่นจ้ะย่อยแล้ว
ย่อยแล้วเอามาเว้าหลายยายห่างพี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำที่ชม คอยรอลุ้นนำกันมื้อพี่น้องมื้อกับสีย่ำอยู่ไม้ปลาบ้านหนองเมกนี่ล่ะพอให้ละโงกเกิดแล้วเนาะ
โอ้ยข่อยบ่หนีแล้ว
วันนี้แล้ว <laughs> ไม้นี่กระเด็ดแล้วพี่น้อง เอาหมันไผหมันมันเด้อ เอฟ ซี พี่น้องบางท่านมากก็บ่ได้ก็เป็นน้ำผูหูห่มหูไม้น้ำละพี่น้อง อันหูห่มหูไม้บางเทื่อบ่หูห่มหูไม้ตามเอาก็มีได้ละเนาะ
โอ้ยตามเอาคือวังหันนี่แล้ว
อ่ะกะลุ้นน้ำกันมืออื่นเด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งพอกันไหมมืออื่นลุ้นความอลังการน้ำกันอีกมืออื่นยายเกดนี่นอนบ่หลับพี่น้องมื้อแรงนี่
โอ้ย
มันพอเฮ็ดละโงกยืนสั่นอยู่ ห้องกากากอยู่มวนหลาย
ข่อยฟ้อนรถแล้วข่อย
เออ เครื่องห้องเครื่องฝอนพี่น้องมวนหลายมื้ออื่นนี่คาดว่าอลังการอยู่พี่น้องเกิดเกิดทั่วป่าไปจากมือเนาะ
เกิดทั่วป่าคือว่า
อืม เริ่มแรกจะเป็นละโงกขาวก่อนล่ะพี่น้องหลังจากนั้นก็จะเป็นละโงกเหลืองตามมาก็คอยรอลุ้นรอติดตามคนสองปลากับยายเกดพี่น้อง
แม่นจ้ะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องฝ่าฝนกะเริ่มมาแล้ว
ย่อยแล้ว
เอออยู่ดีมีแห้งพอกันไหมมืออื่น สำหรับคลิปนี้ขอบคุณถูกไลค์ถูกแชร์กลับบ้านก่อนพี่น้องมานี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ